สรพงษ์ตอนนี้อยู่ไอซียูเผยความจริงเป็นมะเร็งปอด จากกรณีข่าวการป่วยของนักแสดงรุ่นใหญ่ เอกสรพงษ์ชาตรีที่ตอนนี้กำลังพักรักษาตัว หลังตวรวจพบว่าเป็นป่วยโรคมะเร็ง แฟนคลับและเพื่อนคนบันเทิงต่างตกใจไม่น้อย พร้อมทั้งส่งกำลังใจอวยให้หายป่วยในเร็ววัน ล่าสุดวันนี้บิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้อัปเดตอาการป่วยของพระเอกดังหลังจากเพิ่งเดินทางไปเยี่ยมมาว่า ย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อนทราบว่าพี่เอกเป็นมะเร็งปอดก็มีการตัดชิ้นเนื้อ จากนั้นรักษาตามอาการมาตลอดจนแข็งแรงดีกลับมาทำงานได้ปกติ เมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนมีนาคมเริ่มกลับมาป่วยมะเร็งปอดอีกครั้งและมีเชื้อกระจายตามร่างกาย ช่วงนั้นพี่เอกผอมลงและไม่ค่อยแข็งแรง จากนั้นก็ดูแลรักษาตัวเองมาตลอดอาการก็ทรงๆและดีขึ้นบ้าง แต่เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพี่เอกแอดมิดเข้า ไอซียู เพราะว่าไปทานกล้วยน้ำว้าจังหวะกลืนและดื่มน้ำไปด้วย เกิดสำลักกล้วยเลยเข้าไปในหลอดลมหายใจไม่ออกจึงถูกส่งตัวเข้าตัวโรงพยาบาล ตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับ เมื่อเช้าไปเยี่ยมหน้าตาสดใสมาก เอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้วคิดว่าอีก สองถึงสาม วันก็กลับบ้านได้แล้ว เดี๋ยวถ้าได้กลับบ้านจะไปอัปเดตสดๆให้ได้ทราบกันอีกครั้ง ส่วนประเด็นข่าวมะเร็งสมองที่แพร่ออกไป ยืนยันว่าเป็นเพียงข่าวลือ ถ้าไม่สำลักอาหารก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านตามปกติ สามารถเดินพูดได้เช่นปกติ